กาฬโรคหรือมรณะดำหรือ The Black Death เป็นโรคที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดชนิดไม่มีโรคใดเทียบติดมีสาเหตุเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย Yersinia Pestis โดยมีสัตว์ฟันแทะและหมัดเป็นพาหะนำโรครวมถึงสามารถแพร่ในอากาศผ่านการสัมผัสโดยตรงหรือโดยอาหารหรือวัสดุที่ปนเปื้อนในอดีตมีการระบาดใหญ่ของกาฬโรคเกิดขึ้น 3 ครั้ง ได้แก่ ช่วงที่ 1 ยุคกลางตอนต้นในสมัยจักรวรรดิโรมันออกคริสตวรรษที่ 6 ในระหว่างปีค.ศ. 541542 เป็นการระบาดที่เรียกกันว่ากาฬโรคแห่งจัสติเนียน คาดกันว่ากาฬโรคซึ่งมีต้นกำเนิดในจีนแพร่กระจายสู่กรุงคอนสแตนติโนเปิล จากธัญพืชที่นำเข้าจากอียิปต์กอบกับนครแห่งนี้มีหนูและหมัดเป็นจำนวนมากจึงระบาดอย่างรวดเร็ว ช่วงที่กาฬโรคระบาดถึงขีดสุดชาวคอนสแตนติโนเปิลต้องเสียชีวิตอย่างน้อยวันละ 10,000 คนและสุดท้ายต้องเสียประชากรไปกว่า 40% ต่อมามันแพร่เข้าสู่เมดิเตอร์เรเนียนในปีค.ศ. 588 ในดินแดนที่ปัจจุบันคือฝรั่งเศส นักวิจัยประเมินว่ากาฬโรคแห่งจัสติเนียนทำให้มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกมากกว่า 100 ล้านคนจำนวนประชากรในยุโรปลดลงกว่า 50% ในช่วงค.ศ. 541700 ช่วงที่ 2 ในคริสตวรรษที่ 14 -19 คนในสมัยคริสตศตวรรษที่ 14 เรียกการระบาดนี้ว่า Great Pestilence โรคระบาดครั้งใหญ่ หรือ Great Plague กาฬโรคครั้งใหญ่ ซึ่งเริ่มต้นจากตอนใต้ของประเทศอินเดียและประเทศจีนระบาดไปตลอดเส้นทางสายไหม ซิลโรด กระจายไปทั่วเอเชีย ยุโรป และแอฟริกาในยุโรปเกิดการระบาดในช่วงปลายทศวรรษ 1340 สันนิษฐานว่าพ่อค้าชาวจีน มองโกลได้เป็นผู้ นำเชื้อมาแพร่ในยุโรปทำให้เกิดการแพร่ระบาดในยุโรปอย่างต่อเนื่องได้แก่ที่อิตาลีมีการระบาด ในช่วงค.ศ. 1338 1351 ทำให้ประชากร 2 ใน 3 ของประเทศเสียชีวิตเรียกว่า Great Mortality และในค.ศ. 1400 เกิดการระบาดใหญ่ที่กรุงลอนดอนเรียกว่า The Great Plague of London มีคนตายถึง 70% จากจำนวนประชากร 450,000 คนเหลือเพียง 60,000 คนการแพร่ระบาดต่อเนื่องมาจนถึงคริสตศตวรรษที่ 17 เรียกกันว่า Black Death การระบาด ในยุโรปในช่วงนี้มีประชากรตายประมาณ 25 ล้านคน ช่วงที่ 3 ศตวรรษที่ 19 20 ซึ่งเป็นการระบาดครั้งสุดท้ายเริ่มขึ้นที่มณฑลยูนานประเทศจีนในปีค.ศ.
1855 มีการแพร่ระบาดไปทั่วทุกทวีปของโลก ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 12 ล้านคน ซึ่งขณะนั้นยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดโรคจนในค.ศ. 1894 อเล็กซานเดร์ มีจีเยอร์ซินแพทย์ชาวฝรั่งเศส เป็นผู้ค้นพบเชื้อก่อโรคคือเชื้อแบคทีเรีย Bacillus Pestis เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน Zoonosis ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ฟันแทะและหมัดผู้ที่เป็นโรคนี้จะมีอาการ3รูปแบบคือกาฬโรคปอด pneumonic กาฬโรคต่อมน้ำเหลือง bubonic และกาฬโรคเลือด septicemic ซึ่งกาฬโรคทั้ง3ชนิดนี้ทำให้เสียชีวิตได้ใน 5-6 วันหลังจากได้รับเชื้อการติดต่อมาสู่คนเกิดขึ้นได้3ทางได้แก่การถูกหมัดที่มีเชื้อกัดการสัมผัสเนื้อเยื่อของสัตว์ที่ติดเชื้อและการสูดดมสัมผัสสารคัดหลั่งจากทางเดินหายใจของสัตว์ที่ติดเชื้อได้มีการตั้งชื่อเชื้อเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ค้นพบว่าเยอร์ซิเนียหลังจากค้นพบแบคทีเรีย Yersinia Pestis นำไปสู่การคิดวิธีรักษากาฬโรคมีการพัฒนาและทดลองใช้วัคซีนต้านเชื้อกาฬโรคในต่อมน้ำเหลืองเป็นครั้งแรกในปี 1897 ปัจจุบันนี้กาฬโรคสามารถรักษาหายได้หากตรวจพบเร็ว โดยใช้ยาปฏิชีวนะต่างๆปัจจุบันไม่ค่อยพบการระบาดของโรคนี้จนในเดือนกรกฎาคม สิงหาคมพุทธศักราช 2552 มีรายงานการระบาดของกาฬโรคที่เมืองจือเคอทันมณฑลชิงไห่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของสาธารณรัฐประชาชนจีนพบผู้ป่วยเสียชีวิต 3 รายด้วยกาฬโรคปอดนอกจากนี้ยังพบผู้ติดเชื้อโรคนี้อีก 9 รายส่วนใหญ่เป็นญาติของผู้เสียชีวิตรายแรก จากข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในพงศาวดารอยุธยาฉบับวันวลิตพุทธศักราช 2182 ว่าก่อนที่จะสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมาสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง ถูกเนรเทศมาจากเมืองจีนขึ้นสำเภามาลงที่เมืองปัตตานีแล้วย้ายยออยู่ตามเมืองท่าชายทะเลต่างๆ เช่น เมืองนครศรีธรรมราช กุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรีบางกอกแล้วมาปราบโรคระบาดสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นในปีพุทธศักราช 1893 ซึ่งตรงกับค.ศ. 1350 ซึ่งเป็นปีที่มีการระบาดใหญ่ของ Black Death ในยุโรป และจากข้อมูลการระบาดของกาฬโรคในจีน ซึ่งร่วมสมัยกันอยู่โรคห่าที่พระเจ้าอู่ทอง ปราบได้น่าจะเป็นกาฬโรค ระยะต่อมาพบว่ากาฬโรคจากเมืองจีน ยังได้มีการแพร่กระจายเข้ามาในไทยอีกในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ปรากฏในเอกสารเก่าสำเนาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีพัชรินทรานบรมราชินาถ ขณะทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินรศ116 พิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา เล่ม 14 รศ116 เรื่องห้ามเรือจากซัวเถาเข้ากรุงเทพเมื่อพุทธศักราช 2440 ว่า กาฬโรคคือโรคห่าได้เกิดขึ้นที่เมืองซัวเถานั้น กำปั่นลำหนึ่งลำใดออกจากเมืองซัวเถาและจะเข้ามาในกรุงนี้ต้องหยุดทอดสมอที่เกาะไผ่ ในกำหนด 9 วันเต็มแล้ว และถ้าแพทย์ได้ตรวจแจ้งว่ากาฬโรค ไม่ได้มีและได้เกิดในเรือนั้นแล้วจึงจะยอมให้กำปั่นลำนั้นเดินต่อไปจนถึงที่จะอดในกรุงนี้ได้สำหรับรายงานการระบาดของกาฬโรคอย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยนั้น นายแพทย์ เอช. แคมเบล ไฮเอต เจ้ากรมแพทย์สุขาภิบาลได้รายงานเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2447 ว่าพบการระบาดเกิดขึ้นที่บริเวณตึกแดงและตึกขาวซึ่งเป็นโกดังเก็บสินค้า หาที่จังหวัดธนบุรีบริเวณดังกล่าว เป็นที่อยู่ของพ่อค้าชาวอินเดียสันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจากหนูที่มีเชื้อกาฬโรคติดมาจากเรือสินค้าที่มาจากเมืองบอมเบย์ประเทศอินเดียแล้วระบาดจากธนบุรีเข้ามาฝั่งพระนคร จากนั้นกระจายไปยังจังหวัดต่างๆที่มีการติดต่อค้าขายกับจังหวัดพระนคร โดยทางบกทางเรือ และทางรถไฟแต่ไม่มีสถิติจำนวนผู้ป่วยตายที่แน่นอนต่อมาในปีพุทธศักราช 2456 มีรายงานว่าเกิดการโรคระบาดที่จังหวัดนครปฐมมีคนตาย 300 คนและครั้งสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช 2495 มีรายงานผู้ป่วย 2 รายตาย 1 รายที่ตลาดตาคลีนครสวรรค์ ซึ่งถือเป็นรายงานการระบาดของกาฬโรคครั้งสุดท้าย ในประเทศไทยจากนั้น ไม่มีรายงานการโรคเกิดขึ้นในประเทศไทย จนปัจจุบันนี้